ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้น ในช่วงของเดือนมกราคมนี้ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นก็ยังอยู่ในจุดยืนที่ดี คลิปนี้เราก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเพื่อให้เป็นความสว่างไสวเล็กๆน้อยๆ การดูดวงนั้นหรือดูโชคชะตาราศีนั้นก็ถือว่าเป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลสิ่งไหนที่ดีก็ให้ท่านนำเอาไปปฏิบัติหรือเอาไปเป็นความรู้ก็ได้แต่สิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็ปล่อยว่างหรือปล่อยผ่านไป เพราะฉะนั้นการฟังก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟัง การฟังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปเชื่อเสียทุกอย่าง เพราะการดูดวงนั้นเป็นการดูส่วนรวม เราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลหรือบ่งบอกเป็นราย บุคคล เพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เราพบกันในครั้งนี้เราก็จะนำเอาสิ่งที่มีมูลความจริงนั้นมาบอกและก็ได้มาเสนอท่านได้รับฟังกันบางช่วงบางตอนนั้นก็มีสิ่งที่ดีและมีสิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงนี้ ชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนมกราคมนี้ช่วงนี้ท่านจะมีความสุขมีความร่มเย็น ท่านจะทำอะไรก็มีความ ที่เรียกว่าสมปรารถนาทุกประการท่านอีกหนึ่งคนที่เรียกว่าเป็นคนที่โชคดี มีโชคมีลาภในด้านของการเงินการทอง และในช่วงนี้ท่านจะมีโชคลาภอีกมากมายรวมถึงศัตรูคู่แข่งนั้นก็จะไม่มีในช่วงนี้การเงินการงานในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นจะอุดมสมบูรณ์ท่านจะประกอบอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ถ้าหากว่าท่านชอบทำงานในด้านการค้าขายในช่วงนี้จะมีผลผลิตและจะมีกำไรที่งดงามไม่ว่าท่านจะขายอะไร ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรจะประสบกับสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นรวมถึงในเรื่องของการลงทุน ในช่วงของเดือนมกราคมนี้ ชาวราศีมังกรนั้นจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น รวมถึงในเรื่องของการค้าขายจะเป็นยอด และก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ พูดถึงในเรื่องของการงาน ชาวราศีมังกรจะได้งานทำที่ดี จะมีฐานะที่มั่นคง ยั่งยืนและก็ถาวร ต่อไปในช่วงของเดือนมกราคมนี้ ชาวราศีมังกรจะมีจุดเด่นและจะมีจุดยืนที่ดีหลายช่วงในช่วงของเดือนมกราคมนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกร ตั้งแต่ในช่วงของวันที่สิบสี่จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมังกร อันนี้ก็ถือว่า จะมีโชคลาภอย่างมาก เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีของเรานั่นก็คือราศีมังกร ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายงานที่ท่านทำนั้นบางสิ่งบางอย่างเคยทำไม่ได้ แต่ในช่วงนี้ท่านก็จะทำได้และจะมีคนให้กำลังใจท่านอีกมากมาย ในเรื่องของการงานนั้นถือว่าในช่วงนี้มีความโดดเด่นอย่างมากงานทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ท่านทำไปนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงบางคนนั้นได้มีการถูกเขายกย่องให้ได้เป็นใหญ่เป็นโต บางคนก็มาให้ท่านนั้นได้เป็นผู้นำของเขาอีกในช่วงนี้ถือว่าดวงของชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนมกราคมนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีไปในเขตที่ดีและจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ชาวราศีมังกรนั้น จะมีเงินทองจับจ่ายใช้สอย ท่านอยากจะได้อะไรในช่วงนี้จะได้ดังใจที่ท่านนึกและท่านต้องการถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างรับเหมา อันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านยิ่งดีขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆท่านจะมีงานเข้ามาต่อยอดและจะมีงานเข้ามาต่อเนื่อง ท่านยิ่งทำยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีงานมีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านจะมีลูกน้องและมีบริวารอีกมากมายในเรื่องของการทำมาค้าขายนั้นถือว่าชาวราศีมังกรอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะขายอะไรในช่วงนี้ก็จะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆรวมถึงในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกร จะมีจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านทำนั้นจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงที่ท่านเคยลงทุนกับใครเขาไว้ในช่วงก่อนนั้นก็จะมีผลปันส่วนมาแบ่งกันในช่วงนี้ชาวราศีมังกรพูดถึงในเรื่องของดวง ดวงชะตาของท่านนั้นในช่วงของวันที่ยี่สิบนั้นจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมังกรอีกเช่นเดียวกันซึ่งดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์มาอยู่รวมกันก็จะเปล่งแสงรัศมีทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นโดดเด่นอย่างมากการงานนั้นจะมีลื่นไหลไปตลอดท่านลงทุนอะไรก็จะยิ่งมีความสำเร็จมากขึ้นในช่วงของเดือนมกราคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำจะมีความสำเร็จทางนั้นจะมีคนให้การสนับสนุนรวมถึงถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องก็จะมีเจ้านายให้การสนับสนุนและช่วยเหลือเราอยู่เสมอ ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างทั่วไปในช่วงนี้ก็ถือว่างานของท่านก็มีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะเป็นคนที่เรียกว่า รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงนี้พูดตามตรงตรงเลยว่าดวงของท่านดีท่านจะมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอไม่ว่าท่านจะอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็สามารถซื้อได้และก็สามารถทำได้ในช่วงนี้การเงินการทองท่านจะไม่สะดุดท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอในเรื่องของโชคลาภในช่วงของเดือน มกราคมในช่วงของวันที่ยี่สิบห้านี้นั่นจะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีมังกรมีโชคมีลาภท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของปลายเดือนนี้ก็จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันบางคนได้จับเงินหมื่น บางคนก็จะได้จับเงินแสนเพราะว่าในเรื่องของดวงชะตาของท่านนั้นมาอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้วเพราะฉะนั้นการเงินการทองของท่านนั้นจะไม่มีการขาดตกบกพร่องผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของชาวราศีมังกรจะไม่ค่อยดีจะทำอะไรหยิบจับอะไรในช่วงของเดือนที่แล้วจะติดขัดอยู่เสมอท่านก็คงจะรู้แก่ใจท่านเองท่านเคยทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จทำงานอยู่กับใครก็โดนเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของชาวราศีมังกรจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ต่อจากนี้ไปพอเข้าสู่ในช่วงของเดือนมกราคมนั้นชาวราศีมังกรก็รู้สึกว่าดวงนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีท่านหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นในเรื่องของการงานนั้นบอกได้เลยว่าท่านมีงานที่ดีๆทำแล้วมีชื่อเสียงมี เงินมีทองเข้ามาหาท่านบางงานนั้นถือว่ายากบางคนเขาก็ว่าทำไม่ได้แต่ชาวราศีมังกร ท่านก็ทำได้เรียกว่างานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะราบรื่นจะไม่มีการขัดตกบกพร่องอะไรทั้งนั้นในเรื่องของการทำมาหากินชาวราศีมังกรก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของโชคลาภก็มีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ลองดูได้แต่ก็อย่าให้มากนักเพราะว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นเราไม่ค่อยสนับสนุน เราจะสนับสนุนในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานดีเงินดีมีมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เรียกว่าโชคลาภที่ดี การมีโชคลาภนั้นถ้าหากว่าเราได้มาจากการทำงานของเราก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐเรียกว่าบุญกุศลนั้นดึงให้ตัวของเรานั้นมีความสุขอีกมากมายในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมังกรจะอยู่ในจุดยืนที่ดีทั้งนั้นในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่ามีความโดดเด่นท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ท่านรีบลงทุนได้เลยการงานการเงินนั้นจะมีมาพร้อม รวมถึงในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงของต่อไปนี้ก็ถือว่าดีจะทำอะไรก็ มีการปรึกษาหารือกันทำแล้วก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการเงินการทองก็ไม่บกพร่องท่านเป็นคนที่เรียกว่าเก็บหอมรอมริบได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานการเงินนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีทั้งนั้นในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะทำบุญทำทานก็ให้ท่านทำด้วยใจของท่านไม่ว่าจะทำด้วยอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีเวลาว่างให้ท่านไปทำบุญทำทานเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้กับชาวราศีมังกรนั้นมีความแข็งแกร่งมีความโดดเด่น อีกมากมายในช่วงนี้ ในช่วงนี้ถือว่ายังมีโชคมีลาภต่อไปอีกในเรื่องของการงานการเงินในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด นั้นจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมีนอันนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านต้องมีความระมัดระวังกันบ้าง ในเรื่องของการทำงานการทำงานอันนี้ท่านระวังถ้าหากว่าท่าน จะลงทุนอะไรในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคมนี้ถ้าหากว่าท่านยับยั้งไว้ได้ ก็ถือว่าเป็นการดีในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะขาดทุนหรืออาจจะเสมอตัวในเรื่องการลงทุนลงรอนในช่วงของเดือนมกราในช่วงของปลายเดือนอันนี้ถ้าหากว่าท่านชะลอในด้านของการลงทุนได้จะเป็นการดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สามสิบอีกเช่นเดียวกันดาวพระเกตจะเข้าสู่ในราศีกันอันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรก็รู้สึกว่าจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่การลงทุนนี้นั้นให้ท่านตัดสินใจไปลงในเดือนหน้าจะเป็นการดีถ้าหากว่าพ้นจากเดือนมกราคมไปแล้วเข้าสู่ในเดือนของกุมภาพันธ์อันนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นจะมีความโดดเด่นอีกในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นตั้งแต่วันที่ห้าจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุมอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นมีความโดดเด่นขึ้นมาอีกในช่วงนี้ท่านจะได้งานดีๆท่านเคยไปสมัครงานอะไรกับใครไว้ในช่วงก่อนนั้นช่วงนี้ท่านจะได้งานที่ดีและจะได้ทำงานที่ดีดั่งใจที่ท่านนึกและต้องการในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยให้ท่านระวังการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆในช่วงของเดือนมกราคมตอนช่วงของปลายเดือนอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อหรืออาจจะเป็นการติดเชื้อมาจากผู้อื่นอันนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีสำหรับท่านที่สูงอายุก็เช่นเดียวกันในท่านระวังการเดินการเหินอาจจะลื่นล้มหรือว่าอาจจะเท้าแพลงก็เป็นไปได้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังคลิปของเราในวันนี้ก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านที่ฟังแล้วจงมีความสุขความเจริญฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการด้วยก็แล้วกันขอขอบคุณไว้ณที่นี้เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี